ลงชื่อยังสารวิน ไปลงแล้วนะ โอ้พี่มุกมาก่อนเขาเลยเนี่ย พี่มุกมาตอนไหน เมื่อกี้ครูมองหาพี่มุกอยู่ ชุมพลด้วยเหมาะเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว ลงชื่อเลยนะ เดี๋ยวมาตามหลังอีกพวกเด็กบ้าน คุยกับทางโทรศัพท์ มีเด็ก ทยอยมาเลยบอกเขาละ บอกให้ต่อเรื่อยๆใช้โทรศัพท์ติดต่อกับเด็กบ้านเมื่อคืนเนี่ย
ในในในวันเสาร์
แม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด มีสองแผ่นเนาะมีสองแผ่น
กูโดนเขียนให้เพื่อนด้วย
นั่นน่ะบอกให้เราไว้ให้เราไว้ ให้เราเป็นไม่เราไว้กู เนี่ยแหละ ให้โทรให้เราเด็ก ก็จูดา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  เยอะหนึ่งสี่ไป ขอดูจะอะไรมีชื่อจะ
สัญสัญญาณ เอ่อสัญญาณเน็ตอยู่อยู่ที่
กูมันน่าชื่อยาวมาก
ใครอ่ะอ๋อชื่อนามสกุลเหรอ
อืมชื่อเสร็จอ่ะ
สุริรัตน์อ่ะ
อืมของน้องเขาน่ะ
อ๋อใครอ่ะ
สวรัตน์
สาวรักษ์นามสกุลก็ยาวด้วย
ถ้าเป็นนางสาวหนูก็เขียนนางสาวเลยนะ
เออ แล้วก็ ไอ้ปัทวีนี่เปียกฝนหมดเลยนะ อันนี้เขาให้เขียนสองใบเนาะหมายถึงว่าแบ่ง มีสองใบแถวเดียว มีลำดับที่หนึ่งสองสามหนอ เดี๋ยวครูจะดูจำนวนคนไหนยังไม่ได้ลงชื่อ เขาเขียนว่าไงข้างบนเขียนว่า ชื่อ ชื่อสกุล แล้วก็ลายมือชื่อ ลายมือชื่อ ชื่อสกุล ชื่อสกุลแล้วก็ ลายมือชื่อ เนาะ
ไอ้จูไปหา เขาไม่เป็นเขาไม่นั่ง
ฮะ ไปไหน
มาไปหนูโอ้มานั่ง
เขียนชื่อหรือยัง ทวีเซ็นชื่อหรือยัง
อันนี้ใส่ที่หลังเพราะว่าเขาใส่บางจะบาง อันนี้ไม่กี่ห่ออยู่ ตัวที่ป้ายอยู่แล้ว อาจารย์ยืนดูก่อน
เอามาขอ ใส่ชื่อมะขาม
ไป
ใส่ชื่อมะขามเลยมันง่าย
<laughs> มะขามเลยอ่ะ อ๋อทำเอง เขียนชื่อเองเลยนำลายมือตัวเองเลย ลายมือตัวเองเลย
เขียนจ้ะเขียนเลย
เขียนเลยลายมือตัวเองแหมขึ้นมะขามรอดขนาดนี้
ต่อนี่ได้เลยต่อนี่ได้เลย
พอแล้วลุกแล้ว
อืม
เขียนเลยเขียนชื่อเลย
แค่ชื่อ ชื่อนามสกุลเนี่ยลายเซ็นเนี่ยจบ
ขณะนี้ นักเรียนของเรา จำนวน ยี่สิบ คน เข้ามาอบรมในโครงการควบคุมการขาดสารไอโอดีน ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นการอบรม เดือน กันยายน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ก็มากันครบนักเรียนมาครบเลย ยี่สิบ คน ตามรายชื่อที่เขียนไว้ อันนี้ก็ถือว่านักเรียนมีความรับผิดชอบตัวเองดีมากสุดยอดเลย อย่าง วันก่อนนั้นก็ใส่ชื่ออบรมเหมือนกันนะตอนนี้ก็ มาปีปีเออวันก่อนนี้มาไม่ครบแต่วันนี้มาครบเลยอ่ะยี่สิบคนอ่ะ อันนี้ก็ สุดยอดละ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่นักเรียน พากันเอาวันหยุดให้เกิดประโยชน์ ส่วนหนึ่งของนักเรียนส่วนหนึ่งก็ ไป ไปเรียนศาสนาคริสต์ไปเรียนที่ศาสนาคริสต์ มีจำนวน นักเรียนที่เหลือเนาะ นักเรียนที่เหลือไปเรียนศาสนาคริสต์ นักเรียนที่มาตอนนี้ก็ยี่สิบคนไปเรียนศาสนาคริสต์นี้ นอกนั้นเรียนศาสนาคริสต์เนาะ เป็นนักเรียนศาสนาคริสต์ก็ไปเรียนศาสนาคริสต์ในวันอาทิตย์เนาะ อันนี้ก็พวกเรามายี่สิบคนนี้ก็ มี เขาไม่ได้ติดธุระ ที่ที่ไม่มาที่มาไม่ได้เพราะเขาติดธุระคือไปเรียนหนังสือเนาะ ที่เขามาไม่ได้เขาเขาติดธุระเขา ไปเรียนหนังสือ อ่าอันนี้ก็เป็นโครงการควบคุมการขาดสารไอโอดีน อ่าอันนี้ก็เป็นการอบรมโดยการ อ่า โดยเจ้าของโครงการของการอบรมที่หมู่บ้านนี้ก็ได้แก่ผู้ใหญ่บ้านเนาะ ผู้ใหญ่บ้านเป็น ผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าของโครงการ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็นักเรียนก็ มีความสุขในการมาฟังเรื่องเกี่ยวกับ การขาดสารไอโอดีนคืออะไร การการขาดสารไอโอดีนนี้เกี่ยวกับเรื่องเกลือหรือเปล่าเนาะนี่ก็ติดตามดูต่อไป ตอนนี้ทาง ทาง YouTube ช่องปริญญากล่าวรัมย์นี้ก็จะได้ทำการ ถ่ายทอด จนตลอดรายการ ซึ่งมีสมาชิกท่านผู้ติดตาม รับฟังติดตาม YouTube ตอนนี้ก็มี จำนวนเพิ่มขึ้นมาแล้ว เพราะว่าได้ทำ YouTube ทุกอย่างเลยไม่ว่าแต่ YouTube บนดอย ตีนดอยเชิงดอย ไปทุกที่ไม่ว่าแต่ในน้ำแม่น้ำมีทุกอย่าง เป็น YouTube นานาสาระ ทุกประเภท ทุกประเภทเลย เพราะฉะนั้นจึงเป็น YouTube ที่ หลากหลายนะหลากหลาย หลากหลายอย่างเนาะในการที่จะมาเสนอให้ท่านผู้ชม ได้ติดตาม ซึ่งในวันนี้ก็เป็น YouTube ประกาศความดี ของนักเรียนโรงเรียนของเราซึ่งมาเข้ารับการอบรมเรื่องนี้เพราะว่า โครงการ เพราะว่าการขาดสารไอโอดีนเนี่ยนักเรียนต้องมีความรู้เรื่องนี้เนาะ อันนี้ก็ถือว่านักเรียนได้ มารับความรู้เพื่อเราจะได้ไปปฏิบัติเนาะ บางอย่างเราไม่ได้เป็นชาล้นแก้วหรือว่าชาล้นถ้วยเนาะ ถ้าเป็นชาล้นถ้วยนี่ไม่รับรู้อะไรเลยอะแต่นี่เป็นการเป็นแก้วยังสามารถรับได้อีกเนาะความรู้ไม่รู้จักหมด ต้องมีวิธีการเนาะ ไม่มีวิธีการจะต้อง อ่า วิธีการ <coughs> เสริมความรู้แก่ตัวเองเนาะ วันนี้ก็จะมีชาวบ้านมาร่วม มาร่วมด้วยเนาะมา กันเยอะเนาะมาทั้งหมู่บ้านแหละเขาประกาศไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เอาบรรยากาศตอนที่นักเรียนมานั่งอ่า มาทยอยมาของเรายี่สิบคนเนาะ แล้วก็มีนักเรียนเด็กบ้านอีกเด็กบ้านนี้บอกไปแล้วประมาณเกือบสิบคนนะเด็กบ้านเนาะ มีแตงโมมีจินจุธา คงจะทยอยมาแหละจินจุธา แล้วก็ไอซันซันนอ นี่ก็ทยอยมาแล้ว นักเรียนของเราก็มาก่อนเขาเลย ทยอยมาเพราะว่า ชาวบ้านเนาะให้ความรู้แก่ชาวบ้าน ได้ทุกแง่มุมทุกอย่างทุก สาระความรู้เนาะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมการเนาะเป็นการเตรียมการ การขาดสารไอโอดีน อ่า เดี๋ยวจะ stop วิดีโอไว้ก่อนเนาะจะได้ต่ออีกตอนที่หมอมาเนาะ